รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรม และพระอริยสงฆ์ ข้าพเจ้าสามเณรล้อมเดช ศิริถาวรสกุล ขอนอบน้อมพระเถระและพระภิกษุสามเณรทุกท่าน และขอโอกาสพระเถระเป็นตัวแทนในการกล่าวแสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อเรื่องนายพรานสุนัขชื่อโกกะ อันมาแล้วในพระธรรมบทเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับ และเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกคน อานิสงส์ในการฟังธรรม5ประการคือ 1. ผู้ฟังย่อมได้สิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. ย่อมเข้าใจชัดสิ่งที่เคยได้ฟังแล้ว 3. ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ย่อมทำความเห็นให้ถูกตรง 5. จิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใส เรื่องนี้มีพระคาถาขึ้นต้นว่า โยอปทุทัสสะนรัสสะทุสติ สุทธัสสะโปสัสสะอนังคนัสสะ ตะเมวะพลังปัจเจติปาปัง สุขุโมระโชปติวาตังวะ ขิตโตติ บุคคลใดย่อมประพฤติไม่ดีต่อผู้ที่ไม่เคยประทุษร้าย ต่อตนและคนอื่น ผู้บริสุทธิ์ ผู้หมดกิเลส บาปย่อมย้อนกลับไปหาเขา ซึ่งเป็นคนพาลนั่นเอง ดุจฝุ่นละเอียดที่ถูกโยนไปในที่ทวนลม ย่อมกลับมาถูกเขาฉะนั้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนายพรานสุนัขชื่อโกกะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ได้ยินว่าเช้าเวลาหนึ่ง นายพรานนั้นถือธนู มีสุนัขห้อมล้อมไปออกป่า พบภิกษุถือบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่ง กำลังเที่ยวบิณฑบาตในระหว่างทาง โกรธแล้วพลางคิดว่าเราจักพบคนกาลกิณี วันนี้จักไม่ได้สิ่งอะไรเลย ดังนี้จึงหลีกไป ฝ่ายพระเถระเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้าน ทำภัตกิจเสร็จแล้วจึงกลับไปสู่วิหารอีก ฝ่ายนายพรานนอกนี้เที่ยวไปในป่าไม่ได้อะไรอะไร ก็กลับมา พบพระเถระอีก จึงคิดว่าวันนี้เราพบคนกาลกิณีนี้แล้ว ไปป่าจึงไม่ได้อะไรอะไร บัดนี้เธอได้มาเผชิญหน้าของเราแม้อีก เราจะให้สุนัขทั้งหลายกัดพระเถระรูปนี้เสีย ดังนี้แล้วจึงให้สัญญาปล่อยสุนัขไป พระเถระอ้อนวอนว่า อุบาสก ท่านอย่าทำอย่างนั้น เขาร้องบอกว่า วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้อะไร เพราะประสบท่าน ท่านก็มาประสบข้าพเจ้าแม้อีก ข้าพเจ้าจักให้สุนัขกัดท่าน ดังนี้แล้วจึงให้สุนัขกัดพระเถระ รีบขึ้นต้นไม้ต้นหนึ่งโดยเร็ว นั่งในที่สูงชั่วบุรุษหนึ่ง สุนัขทั้งหลายก็พากันล้อมต้นไม้ไว้ นายโกกะไปแล้วร้องบอกว่า ท่านแม้ขึ้นต้นไม้ ก็ไม่มีความพ้นไปได้ ดังนี้แล้ว จึงแทงพื้นเท้าของพระเถระด้วยปลายลูกศร พระเถระได้แต่อ้อนวอนว่า ขอท่านอย่าทำเช่นนั้น นายโกกะ นอกนี้ไม่คำนึงถึงคำอ้อนวอนของท่านเลย แต่กลับแทงกระหน่ำใหญ่ พระเถระเมื่อพื้นเท้าข้างที่ถูกแทง จึงยกข้างเท้าข้างนั้นขึ้น หย่อนเท้าที่สองลง แม้เมื่อเท้าที่สองนั้นถูกแทงอยู่ จึงยกเท้านั้นขึ้นเสีย นายโกกะไม่คำนึงถึงคำอ้อนวอนของพระเถระเลย แทงพื้นเท้าทั้งสองด้วยอาการอย่างนี้ทีเดียว สรีระของพระเถระได้เป็นประดุจกลม ด้วยคบเพลิง ท่านเสวยเวทนาไม่สามารถจะคุมสติเอาไว้ได้ จีวรที่ท่านห่มแม้จะหลุดลงก็กำหนดไม่ได้ จีวรนั้นเมื่อตกลงก็มาคลุมนายโกกะตั้งแต่ศีรษะ เหล่าสุนัขตูกันเข้าไปในระหว่างจีวร ด้วยคิดว่าพระเถระตกลงมาแล้ว ดังนี้แล้วก็รุมกัดกินเจ้าของของตน ทำให้เหลืออยู่เพียงแค่กระดูก สุนัขทั้งหลายออกมาจากบริเวณจีวรแล้ว ได้ยืนอยู่ณภายนอก ทีนั้นเห็นพระเถระจึงหักกิ่งไม้กิ่งหนึ่งขว้างใส่สุนัขเหล่านั้น เหล่าสุนัขเห็นพระเถระแล้ว รู้ว่าพวกตนจัดกินเจ้าของของตัวเอง จึงหนีเข้าป่าไป พระเถระเกิดความสงสัยขึ้นว่า บุรุษเหล่านั้น เข้าสู่ระหว่างจีวรของเรา ฉิบหายแล้ว ศีลของเราไม่ด่างพร้อยหรือหนอ ท่านลงจากต้นไม้แล้ว จึงไปสู่สำนักของพระศาสดา กราบทูลเรื่องราวนั้นตั้งแต่ต้น แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสกนั้นอาศัยจีวรของข้าพเจ้า ฉิบหายแล้ว ศีลของข้าพระองค์ไม่ด่างพร้อยแลหรือ สมณภาพของข้าพระองค์ยังคงมีอยู่แลหรือ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของพระเถระนั้นแล้ว ตรัสว่า ภิกษุ ศีลของเธอไม่ด่างพร้อย สมณภาพของเธอยังมีอยู่ เขาประทุษร้ายต่อเธอผู้ไม่ประทุษร้าย จึงถึงความพินาศ ทั้งมิใช่ในแต่บัดนี้อย่างเดียวเท่านั้น แม้ในอดีตกาล เขาก็เคยประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้าย ถึงความพินาศแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้น ทรงนำอดีตมาตรัสว่า บุพกรรมของนายพรานดังได้สดับมา ในอดีตกาล หมอผู้หนึ่ง เที่ยวไปถึงหมู่บ้าน เพื่อต้องการประกอบเวชกรรม ไม่ได้กรรมอะไรอะไร อันความหิวรบกวนแล้ว ออกไปพบเด็กๆ อันเป็นมากกำลังเล่นอยู่ที่ประตูบ้าน จึงคิดว่าเราจักให้งูกัดเด็กเหล่านี้ แล้วรักษาก็จักได้อาหาร ดังนี้แล้ว จึงแสดงงู นอนชูศีรษะในพงไม้แห่งหนึ่ง บอกว่าเจ้าเด็กผู้เจริญทั้งหลาย นั่นลูกนกสาลิกา พวกเจ้าจงจับมัน ทันใดนั้นเด็กน้อยคนหนึ่ง จับงูที่คออย่างมั่น ดึงออกมารู้ว่ามันเป็นงู จึงร้องขึ้น สลัดไปบนกระหม่อมของหมอผู้ยืนอยู่ไม่ไกลนัก งูรัดก้านคอของหมอ และกัดอย่างถนัด ให้ถึงแต่ความสิ้นชีวิตในที่นั้นเอง นายโกกะพรานสุนัขนี้ แม้ในกาลก่อนก็ประทุษร้ายต่อคนผู้ไม่ประทุษร้าย ถึงความพินาศแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตมาตรัสนี้มาแล้ว เมื่อทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใดไม่ประทุษร้าย ต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่มีกิเลสดุจเนิน บาปย่อมกลับถึงผู้นั้น ซึ่งเป็นคนพาลนั่นเอง เหมือนธุลีอันละเอียดที่เขาซัดทวนลมไปฉะนั้น บรรดาคำเหล่านั้น คำว่า ผู้ไม่ประทุษร้าย อัปปทุทัสสะ คือ ผู้ไม่ประทุษร้ายต่อตนหรือสรรพสัตว์ คำว่า นรชน นรสะ ได้แก่ สัตว์ คำว่า ประทุษร้าย ทุสติ ได้แก่ ย่อมประพฤติผิด คำว่า ผู้บริสุทธิ์ สุทธัสสะ คือ ผู้ไม่มีความผิดเลย แม้คำว่า โปสัสสะ นี้ก็เป็นชื่อของสัตว์นั่นเอง โดยอาการอื่น คำว่า ไม่มีกิเลส ดุจเนิน อนังคนัสสะ คือผู้ไม่มีกิเลส คำว่า ปัจเจติ ตัดบทเป็น ปฏิเอติ แปลว่า ย่อมกลับถึง คำว่า ทวนลม ปฏิวาตัง แปลว่า ธุลีที่ละเอียด อันบุรุษผู้หนึ่งซัดไป ด้วยความเป็นผู้ใคร่ประหารคนผู้ยืนอยู่ในที่เหนือ ลม ย่อมกลับถึงบุรุษนั่นเอง คือตกลงที่เบื้องบนของผู้ซัดไปนั่นเอง ฉันใด บุคคลใด เมื่อต้องการประหารด้วยฝ่ามือเป็นต้น ชื่อว่าย่อมประทุษร้ายต่อบุรุษผู้ไม่ประทุษร้าย บาปนั้นเมื่อให้ผลในปัจจุบันนี้ หรือในทั้งอบาย หลายนรก เป็นต้นในภพหน้า ชื่อว่าย่อมถึงบุคคลนั้น เป็นผู้พาลด้วยสามารถวิบากทุกข์ ฉันนั้นเหมือนกัน ในการจบเทศนา ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในพระอรหัตผล พระธรรม เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข ความเจริญ ทั้งกาย วาจา และใจ ขอให้บุญกุศลที่เกิดจากการถวายทานก็ดี จากการฟังธรรมก็ดี จากการรักษาศีลก็ดี จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โยมทั้งหลายได้รับความสุขและให้พ้นจากทุกข์ทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศบุญกุศล อิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุ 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 อาจารย์เอาเลย นิมนต์พระภิกษุสามเณรให้พรนะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลังและพระสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสาพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระ
พุทธเจ้าทั้งปวง
สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ